อยู่ห้องเย็น
ครับ
กับ ไอ ซี ยู
อยู่ในห้องเย็นๆนะสิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนตัวตัวที่แข็งหมดแหละ
ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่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 มีไม่มี
ไม่มีนอนเฉยๆ
ไม่มี ก็สรุปผลว่าสิ้นแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงอ่ะคืออยู่โรงพยาบาลแต่หลวงปู่บอกว่าไปเจออะไร
ใช่ พวกมาร
ครับ
พวกพูดผีปีศาจตะโกนลงมาใส่ให้เราบอกให้เข้าตรงนี้นะ
มาทางนี้
เออก็จะเหมือนเหมือนกับภูเขามิดหน้าผานะคือทุกคนที่ไปเนี่ยคือตายหมดแล้ว
หมอที่โรงพยาบาลตกใจกันใหญ่เลยหลวงปู่ฟื้น
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นข่าวเขาก็ปิดกันนะเขาปิดข่าวเลย
ครับ พญาครุฑปั๊มตัดชิดรุ่นแรกพระราชมงคลวัชราจารย์หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนพญาครุฑรุ่นนี้ปลุกเสกสามสิบวาระนะครับโดยหลวงพ่อพัดและพระเกจิคณาจารย์กว่าหนึ่งร้อยแปดรูปทั่วประเทศโดยเนื้อที่ได้ชมในภาพนี้คือเนื้อชนวนมีดหมอหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพซึ่งมีความพิเศษนั่นก็คือการนำผงตะไบมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาหลอมผสมเข้าเป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์ในการจัดสร้างเนื้อนี้โดยเฉพาะจึงเรียกขานกันว่าเนื้อชนวนมีดหมอหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะครับและนอกจากนี้ในขณะประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกได้นำเนื้อนี้เข้าแช่น้ำมนต์ในพิธีมหาพุทธาภิเษกซึ่งเป็นเนื้อเดียวที่ได้ประกอบพิธีปลุกเสกโดยการแช่น้ำมนต์ซึ่งเชื่อกันว่าหากนำวัตถุมงคลแช่น้ำมนต์ในการปลุกเสกจะบังเกิดพุทธคุณเข้มขลังทั้งเมตตามหานิยมและล้างอาถรรพ์คุณไสยทั้งปวงครับโดยได้หลวงปู่ลองวัดวิเวกวายุพัดหลานของหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอกบรรจุพุทธาคมลงในน้ำพระพุทธมนต์และได้นำพญาครุฑทุกองค์มาปิดทองคำแท้แบบโบราณเพื่อให้องค์พญาครุฑเกิดความสวยงามล้ำค่าและเป็นเมตตามหานิยมเสริมอำนาจบารมีและการงานมั่นคง หากท่านผู้ชมสนใจบูชาได้ที่ ไลน์ แอท เอส หนึ่งห้าแปดเจ็ด หรือที่คงกระพันสโตร์ครับ นมัสการหลวงปู่ครับ
ขอเจริญพร
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับหนุ่มคงกระพัน official ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับหลวงปู่ใหญ่หรือว่าหลวงปู่โทนแห่งวัดแจ้งเมืองเก่านะครับจริงๆแล้วผมก็ได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์ที่เรียกว่าสูงใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของเมืองไทยสวยงามมากครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอหลวงปู่โทนนะครับหลวงปู่ก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของที่มาการสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ก็มีความสนใจ วันนี้ก็เลยกลับมาหาหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลวงปู่ครับต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงว่าขออนุญาตนั่งบนนี้นะครับเพราะว่า <laughs> ครึ่งศตวรรษแล้ว ชีวิตผมเนี่ยฮะ ก็นั่งข้างล่างนานๆอาจจะเมื่อยฮะต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงนะครับหลวงปู่ครับตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่บอกว่าท้าวเวสสุวรรณมาเจอในนิมิตในฝันตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะหลวงปู่
คือมันเป็นอย่างนี้โยมก็พอดีมันเกิดอาตมานี่ป่วยป่วยแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ตอนนั้นหลวงปู่ป่วยอาพาธเป็นอะไร
ป่วยป่วยคือไปเราไปที่วัดแม่นางปลื้มอยุธยา
ครับ
แล้วพอพอมีงานพุทธาภิเษกแล้วกลับมาไม่รู้ไปติดเชื้ออะไรไม่รู้เขาก็ส่งเข้าโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ก็อยู่ได้อยู่โรงพยาบาลได้สักแปดวัน
ครับ
ภาษาเราก็เรียกว่า สิ้นหรือมรณะนะ
เอ้า
ก็ถือว่า สิ้นสิ้นที่โรงพยาบาล
สิ้นที่โรงพยาบาลคือนอนอยู่แปดวัน
แปดวันคือรักษา
รักษาแล้วก็
แล้วตอนนี้ก็เขาก็ถือว่า มรณะ จบ
คุณหมอบอกอย่างนั้นแล้วโอ
ประมาณนี้แหละ
้
แล้วก็อีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าอย่างนั้นเอาไปพิสูจน์ก่อนว่าที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพเขาก็เอาไปที่กรุงเทพไปไป
จากปราจีนนะฮะ
จากปราจีนไปกรุงเทพ ก็อยู่คืนหนึ่งก็สรุปผลว่าสิ้นแล้วเขาก็ แจ้งมาที่วัด
ครับ
บอกว่าศพน่าจะออกจากนู่นประมาณสักบ่ายๆแต่ถึงนี่ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะ
ครับ
ตอนนี้เขาเล่าให้เราฟังแต่เราไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
เราไม่รู้เรื่องแต่อยู่ตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีแล้วนั่นแหละเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะฉีดศพอะไรประมาณนี้นะ
ก็คือปกติคนเสียชีวิตก็จะต้อง
เขา ฉีดศพ
ฉีดศพ
ตอนนี้บังเอิญว่าก่อนประมาณสักเก้าโมงเนี่ยประมาณสักเก้าโมงก่อนจะฉีดศพเนี่ยมันมีพระองค์หนึ่ง
ครับ
จีวรสีกักๆแล้วก็ผมขาวๆหน่อยก็ขึ้นไปหาหมอก็บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะหมายถึงเรา
เอ้า
ไปไปคือคือคือไปพบหมอ
มีพระองค์หนึ่ง
พระอ่า
ผมขาวๆ
ใช่
ใส่จีวรสี
กักๆหน่อยอายุประมาณสักหกสิบไม่เกินเจ็ดสิบ
กักๆหน่อย ขึ้นไปหาคุณหมอ
อ่า
ท่านนั้นนะฮะที่กำลังจะฉีดศพนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
บอกว่า
บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะเขาก็นึกว่าพระองค์นี้มาจากไหนเขาก็ไม่รู้เพราะพระป่วยมีหลายองค์
เอ้า ครับ ครับ
คนก็ไปเยี่ยมกันโรงพยาบาลนะนะ
ครับครับ
ตอนนี้ สรุปแล้วเขายังไม่ฉีดศพพอดีมันมีโยมได้ข่าวหลายคนว่าเราสิ้นแล้วไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ไปเยี่ยมกัน พอดีเกิดมี โยมท่านหนึ่งท่านเป็นนายแพทย์เคยสอนที่จุฬาท่านก็สนิทกับเราทานเคยเคยมานั่งสมาธิ
ครั่บ ครับครับ
มาฝึกอะไรที่วัดเนี้ย
ครับ
ท่านก็ไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลก็ไปเจอกับหมอที่ที่จะฉีดศพเราเนี่ย
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
เอ้า
เออ
บังเอิญ
พอ หมอที่จะฉีดศพเนี่ยเล่าให้คุณหมอที่ไปเยี่ยมศพเราเนี่ย
ครับ ครับ
ฟัง
ครับ
คุณหมอที่ไปเยี่ยมบอกว่าอย่าเพิ่งฉีดได้ไหมเอาไว้สักคืนก่อนก็ตกลงกันเลยตรงว่าเอาไว้สักคืนก็เลยแจ้งมาที่วัดว่าอย่าศพจะไม่มาวันนี้
ครับ
ก็เลยเอาไว้คืนหนึ่ง
ไว้ในไหนอะปกติต้องไว้ในห้อง
มันมันคือมันมันไม่ใช่ห้องดับจิต
เป็นห้องคนไข้
เป็นห้องเย็นประมาณนั้นนะ
เออหลวงปู่ แล้วพอหมอบอกว่าไม่อยู่แล้ว เอาไปอยู่ในในห้องเย็นๆน่ะ
ตอนตอนนั้นเราเราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ก็อยู่ อยู่ก็เริ่มจากวันแรกจากคืนหนึ่งเป็นคืนสองอยู่แล้วสิบเอ็ดคืน
สิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนเช้าเก้าโมงเช้ากับสี่โมงเย็นก็จะให้พยาบาลไปดู
ครับ อยู่ในห้องเย็นๆนะสิบสิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนตัวตัวที่แข็งหมดแหละ
ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอ่าใช่
ไม่มีนอนเฉยๆ แต่พยาบาลเนี่ยเข้าออกดูทุกวัน
อ่า
เอ๊ะเป็นยังไงบ้าง หลวงปู่เป็นยังไงบ้าง
อ่าตอนนี้พอเสร็จปุ๊บวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
อยู่สิบเอ็ดคืนเนี่ย
ครับ
พยาบาลก็ไปตามที่หมอสั่งทุกวัน
ครับ
ก็บอกว่านิ้วมือขวาเลยกระดิก
ยังกระดิกอยู่
เออเออกระดิกกระดิกปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย พยาบาลก็เลยมาบอกหมอหมอบอกคือเหรออย่างนั้นหมอเข้าไปดู ก็เลยเอาเราออกจากห้องเย็นเนี่ยมาไว้ห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู
ไปเห็นวันหนึ่งกระดิกนิ้ว ก็เลยเอากลับมา ไอ ซี ยู
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะ พอกลับมา ไอ ซี ยู ปุ๊บ ได้เครื่องช่วยหายใจได้นู่นได้นี่
อ่าเขาก็เอาผ้าเอาผ้าไฟฟ้าเนี่ยคุมเราแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำให้อุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ทำให้ขยายทำให้แล้วเขาถึงปั๊มเราขึ้นมาใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
เป็นสิบชั่วโมงเลย
เหรอ
เออ ก็ตอนตื่นขึ้นมานะตอนตื่นขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยตามลืมไม่ได้
ครับ
ตามแข็ง
ครับ
มันแต่ ประสาทเข้าหูเหมือนลมเข้าหูหมดแล้วแต่กระดิกตัวไม่ได้ตัวมันแข็งเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ครับ
เราก็ไม่รู้เราอยู่โรงพยาบาลกับอยู่ที่โรงพยาบาลนี่เราก็ไม่รู้นะ
ครับ
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเราลืมตาก็ไม่ได้ได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงผู้คนพูด
ครับ ครับ
ก็คือพวกหมอพวกพยาบาลนะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
สรุปแล้วเขาก็ดูแลเราอยู่ในห้อง ไอ ซี ยูสี่วัน
ครับ สี่วัน
เอ่ออยู่ห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู สี่วันเขาก็เอาเอาเรามาไว้ ห้อง พิเศษเขาให้น้ำเกลือให้น้ำให้ยาให้อะไร
ครับครับ ครับครับ
แต่ไม่หมดแล้วเขาย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเข้าที่ปกติ
ครับ
ลืมตาได้
ตอนนี้หลวงปู่ฟื้นแล้วนะหมอที่โรงพยาบาลตกใจประชาชนชาว
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ใช่ใช่
<laughs> ประจันตคามก็ตกใจกันใหญ่เลยหลวงปู่ฟื้น
ใช่ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นข่าวเขาก็ปิดกันนะเขาปิดข่าวไปนี่เรารวมแล้วทั้งอยู่อยู่ห้องเย็น
ครับ โอ้ ครับ
กับ ไอ ซี ยู
ครับ
รวมแล้วนี่ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน แต่ในความรู้สึกหลวงปู่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลย มารู้สึกตอนลืมตาเท่านั้น หลวงปู่แล้ว ที่บอกว่าพอลืมตาขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงอ่ะคืออยู่โรงพยาบาล แต่หลวงปู่บอกว่าไปเจออะไร
ใช่ เราเราไม่พูดถึงว่าลืมตาแล้วเจออะไรเราไม่ได้พูดตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้ลืมตาเราลืมตาปุ๊บเราไม่ได้ไปเจอหมอหรอกมันเจออย่างอื่น
อันนี้เล่าให้ฟังได้ไหม
อันนี้คือคือสิบเอ็ดวันนั้น สิบเอ็ดวันเยอะเออสิบเอ็ดวันที่เรานอนอยู่ในห้องห้องเย็นนะ
อ๋อไอ้สิบเอ็ดวันนั้น อ๋อสิบสิบ
อันนี้ไอ้สิบเอ็ดวันนั่นแหละคือเราไปเจออะไรนี่มากมากมายมันหลายเรื่อง
ที่นิ่งอยู่สิบเอ็ดวันนั่นน่ะ
อ่า
ไปนู่นไปนี่มากมาย
อ่า แต่เราไม่รู้ว่าเรานอนอยู่ร่างกายเรามันนอนอยู่ในห้องนี้
ครับเล่าให้ฟังหน่อยหลวงปู่ สิบเอ็ดวันนั่นน่ะไปไหนมามั่ง
เอาตรงวันแรกก่อน โรงพยาบาลเนี่ย เราขึ้นไปเนี่ยมันเป็นลิฟต์
ครับ
ลงมันต้องลงลิฟต์ตอนนั้น
ถูกต้อง
วันนั้นแล้วเราไปเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะแต่ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องสภาวะอารมณ์หรือดวงจิตหรือวิญญาณอะไรที่มันง่ายๆมันเป็นอย่างนี้
ครับ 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 ฮะ
<coughs> ไม่มีคนพาพาเราไปพาเราลงลงลงจากลงจากตรงนี้แหละลงมาเหมือนลงลิฟต์เลยนะ
ครับ
ลงมาปุ๊บเขาก็พาเราไปไปสองคน
หน้าตาเป็นไง
เขาเขาเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายธรรมดาประมาณสักสี่สิบกว่าๆอยู่
ครับ
ประมาณนี้
แต่งตัวยังไงหลวงปู่
ก็แต่งตัวคนไทยๆเรานี่แหละ
เสื้อผ้าปกติปัจจุบัน
เออเออปกติปกติ
ยุคปัจจุบัน
ชายชายปัจจุบัน
นุ่งกางเกงใส่เสื้อ
ธรรมดาธรรมดา
ครับ
พาเราไปพาพาก็เดินไปตาม นั่นมันคล้ายๆมันเป็นทางเหมือนทางอบตประมาณนี้แหละ
ถนนลูกรัง
เออถนนที่เขาเทปูน
อ๋อเทปูนฮะ
เออแต่มันมันมีมันปลูกต้นไผ่ไผ่ไผ่น้ำเต้าข้างๆเป็นแล้วก็เดินไปไปเดียวสองคน
ครับ ครับ สวยงามนะ
มันก็ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ย
ครับครับ
ข้างๆเป็นนาเป็นทุ่งนาเป็นอะไรประมาณนี้
ครับ ครับครับครับ
ก็พาเราไป
ครับ
แล้วก็ไปจนในที่สุดก็ก็ไปตรงตรงมุมนั้นก็บอกว่าเข้าตรงนี้นะมีคนรออยู่ แต่ไม่ใช่คนที่พูดนะแต่แต่มีเสียงสะท้อนลงมา
ครับ
แล้วก็เฮ้ยมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งมันตายอยู่กลางทุ่งนาแต่ไม่มีคนชุดขาวอยู่บนต้นไม้ ตะโกนลงมาใส่ให้เราบอกให้เข้าตรงนี้นะ
มาทางนี้
เออที่จริงถนนมันมันตรงไปมันมีอยู่แต่บอกให้เข้าตรงนี้นะพอไปปุ๊บคนที่พาเราไปจากที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละคือสรุปแล้วคนไปจากโรงพยาบาลกับเราไม่ได้คุยกันเลย
นำอย่างเดียว
นำนำอย่างเดียวไม่คุยแล้วไปถึงนั้นเราก็เข้าไปตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ไปเจอคล้ายๆมันเป็นถ้ำ คล้ายๆมันเป็นถ้ำแต่ไม่มีเพดานนะแต่มี
มืดมืด
มันไม่มืดแหละก็เหมือนอย่างเราอยู่ห้องอย่างนี้แหละแต่ไม่มีหลอดไฟ
ครับ
ตอนนี้ก็มีพระอยู่ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมีมีพระเถระอยู่หลายรูปมีพระองค์หนึ่งที่หันหลังพระองค์นั้นเป็นคนกำลังเทศแต่เราจำไม่ได้ว่าท่านเทศเรื่องอะไรแต่มาจำได้สุดท้ายว่า
ครับ
คนประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเป็นพูดอย่างนี้พระเหล่านั้นก็กราบก็จบรายการนี้ไปแล้วก็จบแล้วก็เสร็จ
อืม ออกจากถ้ำ
เออพระที่ฟังท่านอยู่วันสักสิบกว่ารูปเลย
ครับ
พระเหล่าที่ออกไปจำว่าเราจำมาจำได้เขาคงเป็นหลวงปู่ทวดด้วย
โอ้เป็นพระเกจิที่ว่าอยู่อยู่ด้วยทีแรกนะอ๋อ
เออที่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 ออกไปที่ออกไป เราจำหมดนั้นก็เราเราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ในนั้นก็มี
ครับ ครับ ครับ
คนอีกคนคนหนึ่งที่ว่าท่านเป็นฆราวาสที่เราเรียกว่าพิเศษนะ
ครับ
พิเศษแล้วก็บุคลิกเป็นคนนี่แหละ
ครับ
แต่เดินวนมาวนมาแล้วก็เข้าไปกราบกราบพระองค์ที่เทศแต่พระหมู่นั้นออกไปหมดแล้วเหลือพระองค์เดียวกราบปุ๊บเรารู้แล้ววิธีกราบกราบยังไง
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่เหมือนกราบเหมือนเราทุกวันนี้เขามีวิธีกราบ
ครับ
เราจำได้ เราเราก็ไปนั่งอยู่ข้างๆเขาเลยแหละตอนนี้
ครับ
พระองค์ที่ว่าเทศตอนนี้ท่านก็หันมาท่านถามคนที่มากราบ
ครับ
ถามเป็นภาษาไทยนะไม่ใช่ภาษาอื่นนะ
ครับ
ถามว่าท่านท้าวเวสสุวรรณมีธุระอะไรวันนี้
อ้าว
ถามคนคนนั้นนะ
ครับ
เราเพิ่งรู้อุ่นที่เหลือท้าวเวสสุวรรณว่าอย่างเงี้ย
ครับ
เออเนี่ยเรื่องเริ่มต้นมา เริ่มต้น
แล้วท้าวเวสสุวรรณไม่ได้ดูเป็นยักษ์ไม่ได้ดูเป็นอะไร
เออคนธรรมดา
ผู้ชาย
ฮะผู้ชาย
หน้าตาดี
หน้าตาดีผมยาวนิดนึง
ผมยาวนิดนึงอายุประมาณ
แต่ สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าแต่งตัว
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
ธรรมดาเรารู้แล้วว่าการกราบพระเนี่ย
ครับ
ของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาไม่ได้กราบโดยตรงหน้า
ครับ
พระองค์นั้นพระที่นั่งที่
ครับ ครับ
อังสะบางๆคือพระพุทธเจ้า
ครับ โอ้
เราเพิ่งรู้แล้วโอ้ตายแล้วเราก็ดีใจนะเฮ้ยนี่พระพุทธเจ้าเหรอ
ครับ กราบ พระพุทธองค์
เออแล้วท่านก็คุยถามว่าท่านท้าวเวสสุวรรณมีธุระอะไรท้าวเวสสุวรรณก็บอกว่าที่มากราบพระพุทธเจ้าวันนี้
ฮะ ครับ
มันมีเรื่องเกี่ยวกับพวกยักษ์พวกมาร
ครับ
พวกพูดผีปีศาจทราบว่าพระพุทธองค์เนี่ยให้พระสาวก
ครับ
ออกไปเผยแผ่ศาสนา
ครับ
ตอนนี้มันมีคำว่า ตัวท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นคนดูแลคุมพวกพูดผีปีศาจยักษ์มารทั้งหลาย
ครับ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 
นั่นนะ
ครับ
บางทีท่านบอกท่านคุมไม่ได้คุมไม่ถึงคุมไม่อยู่บางทีมันอาจจะไปรังแกพระที่ออกไป
อืม ครับ
เผยแผ่ศาสนาประมาณนี้
ครับ
ท่านก็เลยจะเอาของมาฝากคล้ายๆเป็นคาถาหรือคำบอกกล่าวอันนั้นก็คือเขาเรียกว่าสวดพันยักษ์
ครับ
ประมาณนี้นะ
ฮะฮะ
นั่นแหละเอามาฝากพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้านั่นเอาให้พระสาวกหน่อยเอาไปป้องกันตัวแต่เราก็ไม่รู้นะไอ้ที่ว่ามอบให้มันเป็นยังไง
ครับ ครับ
คาถาอะไรเราจำไม่ได้เราเราไม่รู้แต่ท่านบอกว่าจะเอามาบอกมาบอกกล่าวพระพุทธเจ้าประมาณนี้นี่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 คือที่เรารู้จักท้าวเวสสุวรรณครั้งแรก
ครับครับ ครับ ครับ ได้ยินที่ท่านคุยกัน
เออ ว่าว่าว่าคือคนคนนี้คือท้าวเวสสุวรรณ
อืมครับ ครับ
นี่เฉพาะ ตรงส่วนนี้นะแต่แต่ที่ที่เราทึ่งอยู่อย่างนึงคือตอนที่พระพุทธเจ้านั่งอยู่เนี่ยท่านมีโขดหินแล้วตัดเขาตัดให้ท่านนั่งเลยเหมือนเก้าอี้อย่างเงี้ยแหละ
ครับ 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 ครับ
ท่านท่านท่านมีไม้อยู่สองอัน ไม้สองอันอันหนึ่งสั้นอันหนึ่งยาวท่านก็เล่นมันก็เล่นไม้อยู่เราก็ไม่รู้ท่านเล่นอะไรที่ท้าวเวสสุวรรณมานะนี่นี่คือประเด็นที่เราไม่รู้แล้วก็ที่ว่าเอาสวดพันยักษ์มาให้ให้ยังไงเราก็ไม่รู้
ฮะ ครับ ครับ โอ้
เราไม่รู้แต่รู้ว่าเอามามาให้พระพุทธเจ้าให้พระสาวกไปเพื่อที่จะ
ครับ ครับ ครับ
ป้องกัน
ป้องกัน หลวงปู่พระพุทธเจ้า หน้าตาเป็นยังไงอะ
พระพุทธเจ้าตอนนั้นนะเราว่าอายุท่านน่าจะประมาณไม่เกินหกสิบอ่ะ
ครับ ไม่เกินหกสิบนะครับ
ตามภาพนั่นนะ
ครับ
ตามภาพส่วนสูงท่านน่าไม่ไม่น่าจะเกินร้อยแปดสิบน้ำหนักน่าจะอยู่ในเจ็ดประมาณสักเจ็ดสิบที่เรามาคำนวณเองนะประมาณนั้น
ครับ ครับ เป็นพระ
เป็นพระ
ผมเผมแต่งตัวเหมือนพระ
ผมผมผม ผม
มีสบง
เออท่านท่านนั่งท่านนั่งทำอะไรจีวรเหมือนไม่ได้ห่มนะแต่เป็นอังสะบางๆคือภาพภาพมันไม่ใช่ภาพเต็มอย่างเงี้ยมันเป็นภาพบางๆมันเป็นภาพบางๆมันไม่ใช่มอง
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ล่างหรือสร้างบางๆ
ครับ
ประมาณนี้แต่มันฟังเสียงนี่ชัดเจนไทยชัดเจน
ครับ ครับ ท่านพูดไทย
เออชัดเจนหมดทั้งหมดชัดเจนหมดเช่นท้าวเวสสุวรรณท่านหันหน้ามานะท้าวเวสสุวรรณวันนี้มีธุระอะไรเหรอก็เป็นภาษาไทยนะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
เออ
ชัดเจน
ครับแล้วหลังจากนั้นไปไหนต่อหลวงปู่
ตอนนี้เราก็ตอนแรกเราเราไม่เข้าใจพอรู้ว่าองค์นี้เป็นพระพุทธเจ้า
ท้าวเวสฮะ
ท่านก็แต่ท่านท่านท่านไม่ได้เข้าทางเดียวกับทาง
ครับ
ถ้ำนี้ท่านออกท่านออกอีกประตูหนึ่ง
ครับ ครับ
นั่นแหละก็จบไปตรงตรงเรื่องนี้นะ
ช่วงนี้จบไป
เออจบนี้จบไป
ฮะ ออกจากแยกนั้นแล้วไปไหน
เออคือเป็นอย่างนี้ไปท่านเดินไปมันมันมันออกจากต้นมามันก็จะเหมือนเหมือนกับภูเขามีหน้าผานะมันก็มีคนเข้าแถวเป็นตับเนี่ยเป็นตับเยอะคนเข้าแถวเนี่ยคือไม่มีคนนั่งเลยคนเยอะแต่คนที่เป็นเป็นพันเนี่ยเราไม่รู้จักเลยแปลกใจว่าคนเป็นพันเนี่ยเราจำใครไม่ได้สักคนเลยในทั้งหมดเราจำและเราจำใครไม่ได้สักคน
ครับ จำไม่ได้เลย
ไม่ได้ตอนนี้เอาไปมามันมีคนตะโกนขึ้นมา
ครับ
ไอ้มนุษย์เรานี่แปลกนะ
ฮะ
ภาษาไทยนั่นที่พูดเนี่ย ตะโกนข้ามไอ้พวกที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นร้อยเป็นพันเนี่ย
ครับ ครับ
มนุษย์เรานี่แปลกคล้ายๆว่า ไม่แบ่งบุญแบ่งกุศลให้ไม่อุทิศส่วนกุศลให้ญาติ
ครับ
มนุษย์เรานี่แปลกอย่างนั้นบ่นเยอะแยะนะบ่น
บ่นเสียงดัง
บ่นข้ามมาครับแต่เราไม่เห็นหน้าเขา
ครับ ครับ
แต่เขาบอกเรานะพาเราไปดูทางขึ้นสวรรค์ มันก็ไปทางขึ้นสวรรค์มันมันมันเป็นทางมันไม่เรารู้ว่ามันมีต้น
ใครพาไป
ไม่มีเขาบอกทางตรงนี้นะทางขึ้น
ไม่มี เจ้าหน้าที่บอก
เออเขาคือเขาคุยกันเองเขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ตรงนั้น อ๋อเขาคุยกันเอง
เขาบอกทางตรงนี้ทางขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปดูเฮ้ยมันมีต้นเฟื่องฟ้าด้วยนะ
ครับ เฟื่องฟ้า
เออต้นเฟื่องฟ้ามีต้นหนึ่ง
เออ
ต้นเฟื่องฟ้าเนี่ยมันจะรากมันก็จะจับกับปูนกับหินเนี่ยกับเขาเนี่ยเราก็ไปดูมันมีกลิ่นหอมๆแล้วเราก็กลับมาต่อคิวเออเราก็ไม่ได้ขึ้นไปหรอกมาต่อคิวปั๊บก็
ครับครับครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็เอ๊ะ ทุกคนเข้าคิวคือมันมีช่องอยู่ประมาณสักสามสิบช่องขึ้นไปเหมือนช่องตีตัวหนังสมัยโบราณน่ะนะ
เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะ
เออใครเป็นตีตัวหนังแต่ละคนก็ไปรายงานตัวคือสรุปแล้วเพื่อไปรายงานตัวการเข้าไปรายงานตัวคือทุกคนที่ไปเนี่ยคือตายหมดแล้ว
ครับ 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 วิญญาณทั้งนั้น
เออนั่นนะตอนแรกเราเราไม่เข้าใจพี่เราก็อยากอยากจะหนีเราบอกเฮ้ยไอ้เราเราก็ตายเหมือนกันเนี่ยประมาณนี้นะ เราก็เอ๊ะ
ไม่อยากรายงานตัวหลวงปู่
ใช่ใช่ใช่เราก็เฮ้ยเราก็อยากหนีเหมือนกันเนี่ย
ครับ
เราก็เอาเอายังไงดีนั่นแหละเอาไปมามันก็ค่อยๆรายงานตัวแต่เขาเร็วมากนะ
ครับ ครับ
พอเข้าไปปุ๊บเขาเล่าว่าเร็วกว่าคอมพิวเตอร์เยอะไปปุ๊บคุณเขาจะรู้เลยว่าคุณจะต้องไปเกิดที่ไหนแม่คุณชื่ออะไรก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นอะไร
ครับ ครับ
คุณต้องไปภพไหนเนี่ยเขาพร้อมเสร็จแล้วคือมีคนนั่งอยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มาปุ๊บรายงานตัวปุ๊บปุ๊บไปช่องนั้นเข้าช่องนั้นเกิดช่องนั้น นี่มันเป็นอย่างนี้
ครับ
มันก็ค่อยๆหมดไปแต่เราเองก็พยายามหาทางนะเฮ้ยเราไม่อยู่ดีกว่าเราไปดีกว่า
ครับ ครับ
เราหนีดีกว่า เราก็นึกขำแล้วว่าเอ๊ะ เราอยู่ไม่ได้แล้วเราเรายังไม่อยากตายประมาณนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
เราก็จำได้หลวงพ่อหลวงหลวงปู่เกษมเขมโกนะ
ครับ
หลวงปู่ชอบนะที่อยู่ที่วังสะพุงนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เคยสอนเราพระเถระหลายรูปที่บอกเรามา
ครับ
นั่นแหละ
สอนสอนว่า
เออสอนก็เรียกกระแสจิตสะบัดก็เรียกกระแสจิตสะบัดแบบไฟไหม้บ้านคุณต้องสลัดตัวแบบกระเด็นลงไปเงี้ย
ครับ
เรือสำเภาล่มหรือเรือล่มเครื่องบินตกเงี้ยคุณต้อง สปริงตัวยังไงเขาเรียกกระแสจิตสะบัด
ครับ
เราก็ทำนะเราจะหนี เราไม่เราเราไม่อยากตาย
พยายามกระแสจิตสะบัดเออเออเออ
เออจะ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 หนีไปแล้วจะหนีไปนั่นแหละเราก็ทำไม่ได้
ฮะ
เราท่องแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ก็คนมันก็ค่อยหมดไปเราก็ขับคนเรามองตามหลังมาโอ้โหคนตามหลังมาเป็นตับเลยไอ้พวกที่ตายนะ
ครับ ครับ
เออเราก็เลยเอ้ยหนีดีกว่าเราก็พยายามหลายๆอย่างจะหนีนะ
หลวงปู่แล้วเมื่อกี้เจอทางขึ้นสวรรค์แล้วไม่เดินขึ้นไปเลยอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นนะ
เราเรา
เขาให้ไปดูอย่างเดียว
เราคิดอย่างเดียวว่าเรายังไม่อยากตาย
<laughs> ยังไม่อยากไป
เราบอกเอ๊ะ
จิตสะบัด
โลก โลกโลกนี้มันก็ยังน่าอยู่นะ
ครับ
เราก็พยายามมันก็หนีไม่รอดจนในที่สุดเราก็ยอมจำความว่าตายก็ตายวะ
ครับ
คุณความดีเราก็คงทำมาพบได้บ้าง
ครับ
พอจะไปเกิดที่ดีกับเขาได้บ้างประมาณนี้แหละ
ครับ ครับครับ
นั่นแหละก็คนมันก็ค่อยหมดไปเราก็ขับคนเรามองตามหลังมา
ครับ ครับ
มีคนหนึ่งตะโกนว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวเอากลับไปทำงานก่อน
เอ้า
เดี๋ยวเอาพระองค์นี้ไปทำงานแล้วก็เอ๊ะพระองค์ไหนวะ
ฮะ
เราเราห่มจีวรไม่เรียบร้อยเราที่เอาเอาจีวรคล้องคอ
ครับ
แล้วก็ที่ที่อยู่ในหมู่เขาเลยนะ
ครับ
เฮ้ยอยู่นี่มันมีพระองค์เดียว ทำไมพระองค์ไหนอีกวะแล้วก็หันไปดูเออตอนนี้เขาตะโกนข้ามมาข้ามมาข้างหลังสรุปแล้วเขาบอกว่า
เออเรานี่แหละเออ ครับ
เฮ้ย เอาพระกลับไปทำงาน
ครับ
เออพระองค์นี้ยังไปไม่ได้
เสียงมาหลวงปู่แสดงว่าคนที่พูดที่เราได้ยินอยู่อะเอาพระองค์นี้อย่าเพิ่งไปนะเอาไปทำงานท้าวเวสน่ะสิ
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้วพอหลังจากไม่ยอมไปนะฮะ
อ่า
ไม่ยอมไปเพราะว่ายังไม่อยากมรณะทำไงต่อหลวงปู่คนนี้มันต้องถึงคิวเราอะพอเราต่อคิวไปเรื่อยๆมันต้องเจอคิวเราอะ
เออแล้วมันหายไปเอง
เอ้าหายไปเลย
เออมันหายไปเลย ภาพนี้หายไปเพราะพอบอกให้เอาพระกลับคืนไปทำงานนี่มันหายไปแล้วระบบหายไปเลย
ตรงนั้นหายไป แล้วหลวงปู่ไปไหนต่อ
มันก็มีเหตุอื่นอย่างอื่นไปไปไปอื่น
อ้าวไปที่บอกไปนู่นไปนี่เยอะแยะเลย
อันนั้นตัวท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ใครพาไป
ตัวท้าวเวสสุวรรณเอง
<laughs> ท้าวเวสสุวรรณพาไปนะฮะ
ท่าน
หลังจากนั้น
ท่านงานนี้ทั้งหมดท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดทั้งทั้งทั้งดุนเลย
ท่านพาไปไหนอีกอะอยากรู้ว่าหลวงปู่
โอ้โอ้มันหลายอย่างเลยมันจะมันจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
เอา ก็หลังจากนี้ไปไหนต่อหลวงปู่ไปไหนไปไหนต่อ
เออมันก็ท่านก็พาเราไปสะดือทะเล
เอ้า
ไปเขาเรียกป่าช้าทะเล
ข้างล่าง
สามเดือนไม่ได้เราก็ไปเขาไปพาเราไปดูอย่างนู้นอย่างนี้
เป็นแบบไหนสะดือทะเลเป็นยังไงห้ลวงปู่
โอ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ